ได้แล้ว
เขาจะได้ยินไหม
ชื่ออะไรจ๊ะเธอ
ชื่อสวรักษ์เป็นเมธาฤทธิ์ค่ะ
สาวรักมีปัญหาชีวิตอะไร
ข้าจะมาสื่อเรื่องน้องที่ทำแท้งค่ะ
ปัญหาชีวิต การสุขภาพการงานอะไรมีอะไรไหม ปัญหาชีวิตแม่
การงานไม่มีปัญหาแต่
การงานไม่มีปัญหา
ค่ะ
การเงินโอเคเปล่า
การเงินไม่ค่อยโอเค
การเงินไม่โอเคสุขภาพดีอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
สุขภาพดีอยู่เงินไม่ค่อยอยู่แล้วก็ครอบครัวเป็นยังไง
ตอนนี้สามีเป็นโรคมะเร็งลำไส้
สามีป่วยเหรอ
ค่ะป่วย
ระยะที่เท่าไหร่
ระยะสุดท้ายแล้วค่ะ
เหรอ อ้าวนี่คือปัญหาชีวิตที่ทำให้จะต้องมาหาคำตอบใช่ไหม
ค่ะ
ไปทำเกี่ยวกับเรื่องแท้งหรือเปล่า
ค่ะ
กี่คน
คนเดียวค่ะ
หนึ่งคน แล้วไปร่วมสวดพานยักษ์ใช่ไหม
ค่ะนานแล้วค่ะ10 กว่าปี
กี่ครั้ง
ครั้งเดียวค่ะ
หนึ่งครั้งท่านเทวดาณเวลานี้เงินเก็บไม่อยู่สุขภาพยังดีอยู่แต่ลูก เต้าคนในครอบครัวประสบปัญหาสามีเป็นมะเร็งสุดท้าย ระยะสุดท้ายลูกก็ไม่ค่อยเชื่อฟังพูดกันไม่รู้เรื่อง มีแท้งหนึ่งคนสวดพานยักษ์หนึ่งครั้ง เกี่ยวข้องกันโดยตรงหรือเปล่า
สวดพันยักษ์ใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
ควรรู้กันนั่นแหละหนอ ส่วนพันยักษ์ไม่ควรไปแหละพอ ถ้าไปมาแล้วหนอแหละท่านแน่ ควรรักษาศีลห้าให้ครบเอ่ย สวดมนต์เลยตลอดนั่นแหละหนา จะเป็นเกราะป้องกันคุ้มครองแหละครา ให้ควรทำเช่นนี้หนาแหละท่านแล
เรื่องพานยักษ์เธอรักษาได้ด้วยตนเองไหว้พระสวดมนต์รักษาศีลอย่าทำผิดทำบาปและเรื่องเด็กแท้งหนึ่งคนยังอยู่หรือเปล่า
ใช่แล้วท่านเอ๋ย เด็กยังอยู่เลยแหละหนา ยังไม่ได้ไปไหนแหละครา อยู่ด้วยกันหนาแหละท่านแล
จะให้เด็กอยู่หรือจะเด็กให้ไปเกิด
ให้ไปเกิดค่ะ
ต้องการให้เด็กไปเกิดแล้วจะทำอย่างไรได้บ้าง
ให้เด็กไปเกิดใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
รักษาศีลนั้นนั่นแหละหนอ ภาวนาได้ไหมกันเล่าเอ่ย
ถือศีลภาวนาได้
ได้ค่ะ
จำนวนกี่วัน
เด็กหนึ่งคนใช่ไหมท่าน
ใช่แล้ว
15 วันนั่นแหละหนา ทำได้ไหมเล่าค่ะ
ทำได้ค่ะ
ได้เมื่อไหร่จ๊ะ
ทำ อยู่ตั้งแต่มาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วค่ะ
ทำตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วอ๋อก็
ค่ะ
ก็เริ่มต่อได้เลย
มาเริ่มต่อแล้วได้เลย
นั บย้อนหลังไปได้บ้างไหมท่านเทวดา
ไม่ได้ท่านเอ๋ย ไม่ได้อยู่ข้อตกลงเลยแหละนะ ต้องเริ่มต้นใหม่พรุ่งนี้นั่นแหละค่ะ นี่แหละนะเห็นเป็นเช่นนั้นแหละ
แต่เธอจะได้บุญเยอะใช่ไหม
ใช่แล้วท่านเอ๋ยใครทำคนนั้นได้เลยนั่นแหละนะ
บุญจะอยู่กับเธอเอง
ก็ดีแล้วสิครากวดน้ำย้อนหนาให้เด็กไปได้นั่นแหละ
เด็กก็จะได้เพิ่มไปอีกอ้าวยินดีดาวนี้เป็นต้นไปเด็กต้องการอะไรบ้าง
ชายและหญิงกันเล่าแล
หนึ่งคนไม่ทราบเลย
ไม่ทราบค่ะ
ค่ะหลวงตา
ผู้ชาย
ไม่
ผู้หญิงว่ามาเลย
ผู้หญิง ค่ะหนูชื่อน้องมาลีค่ะ
มารีอยู่นานนะยัง
หนูนานแล้วค่ะ
ทำทุกอย่างหรือเปล่า
ทำค่ะ
นี่ต้นเหตุอยู่นี่เอง แล้วไปทำให้ลูกเต้าเขาพูดกันไม่รู้เรื่องหรือเปล่า
ทำค่ะ
ทำอีกไปปั่นหัว
ค่ะ
ไปยุแยงตะแคงรั่ว
ค่ะ
<laughs> อ้าว เขาต้องการจะให้เธอไปเกิดแล้วยุติบทบาทได้แล้ว
ไปค่ะ
อ้าวกินอะไรบอกมา
กินค่ะกินข้าวเหนียวไก่ทอดนะคะหลวงตาที่ราคากินกับไก่ KFC ได้ค่ะ
เหนียวไก่ทอด
ค่ะไก่ KFC หรือว่า เบอร์เกอร์นะคะ
โอเค
แล้วก็แล้วมีมันฝรั่งอ่ะหลวงตาแล้วเขาก็มีขนมครกหัวเป็นชุดอ่ะ มีไก่นักเก็ตด้วยนะ
ก็ข้าวเหนียวไก่ทอดอ่ะได้ KFC ได้เบเกอร์3อย่างพอละ
ไก่นักเก็ตมากินคู่กัน
เนกเก็ตเหรอ
ค่ะ
เบอร์เกอร์มันฝรั่งไก่
ได้ค่ะ
รู้จักก็เปล่า
นักเก็ต
รู้จักค่ะ
กินอยู่
ไม่ใช่ค่ะลูกกิน
แต่รู้
ค่ะ
อ้าว
ลูกเขามากินทุกวันนั่นแหละ
ลูกมันกินอยู่เหรอ
ไม่แบ่งมันมั่งเลยทีนี้กินเองเลยนะหลวงตา
เหรอ มันฟาดของมันคนเดียว
แม่กินลูกแม่กินทุกอย่างเขากินด้วย
ได้ไม่แบ่งเลยอ่ะ
เพราะฉะนั้นภาษานั่น
มันไม่สนใจเราเลย
ไม่สนใจแล้วกระดูกมันยังไม่เหลืออะไรหลวงตา หนูต้องมากินเองเลยเนี่ยหนูต้องกิน
ก็เลยปั่นหัวมันเลยใช่ไหม
อ่ะแต่น้ำหน้าเราหลวงตาไม่รู้จะแบ่ง หนูกินเองเลยทีนี้หนูก็ไม่แบ่งมันหรอกหนูให้กินเองหมดเลย
ของใครของมันแล้วทีนี้
ของใครของมันละ
โอเคได้แล้วน้ำหนมไปซื้อเอา
อ่ะ
เสื้อผ้าเอาอะไร
เอาค่ะหลวงตาหนูอยากได้ชุดเด็กผู้หญิงสวยๆนะคะ
บอกมา เด็กหญิงสวย
ค่ะ
ได้เปล่า 5-7 ขวบได้อ้าว
ได้ค่ะ
พร้อมกับรองเท้ากระเป๋าด้วยนะคะหลวงตา
ครบชุดรองเท้ากระเป๋า
ค่ะ
เรียบร้อยจัดได้ตามด้วยสรรพสัตว์เอาอะไร
ค่ะ สรรพสัตว์ไปหาของค่ะ2 โลกบ2 ตัวพอละหลวงตา
สองขม
ค่ะ
สองกบ
แต่ว่าหลวงตาขอหนังสือกอไก่จะเล่มได้ไหมคะ
หนังสือใช่ไหม
ค่ะ
ได้ค่ะ
มาเขียน
หนังสือเรียนหนังสือกอ
แค่
ค่ะได้
เอ๋ยกอ
หนังสือ
ค่ะ
ไก่
ลูกก็จะได้ไปเรียนหนังสือมั่งไม่ขี้เกียจนะหลวงตานะ
โอเคซื้ออุปกรณ์การเรียนให้หน่อยสิ
ได้ ค่ะ
ค่ะ
นะ
เรียนหนังสือแล้ว
หนังสือแล้วก็สมุดดินสอ
เนี่ยถ้าหนูไม่ตายแล้วหนูดีหมดเลยแหละ
เหรอ
ไม่ทำให้เขาปวดหัวหรอกนะ
ไม่ต้องมากุ้มใจแบบนี้
เห็นไหม ได้ค่ะ หนูอยากไปเป็นคุณครูนะหลวงตาไม่รู้จะเป็นได้หรือเปล่า
ได้ ตั้งใจเรียนหนังสือได้อยู่แล้ว
จ้ะ
ตามนี้ อ้าวสังฆทาน1ชุด
ได้ค่ะหลวงตา
เรียบร้อยเขาเดินให้แล้วเขาจัดให้แล้วแล้วมีของแถมล่วงหน้าไป3
จ้ะ
วัน
พอตาที่จริงถามว่ามันไม่พอหรอกนั่งไปก็คิดถึงบ้านถึงลูกมันเรียกว่าต้นนะหลวงตา
อ๋อเหรอ
ตาถามดิถามดิ ถามดิ จริงหรือเปล่า
เขาซึ้งแล้วณเวลานี้ถึงมานี่ไงมาจากที่ไหน
มาจากสุราษฎร์ธานีค่ะ
สุราษฎร์ธานีเลยมาไกล
จ้า
จริงจังจริงใจ
จ้า
พร้อมจ่าย
ค่ะก็ขอให้จ่ายได้ไปเกิดใหม่นะหลวงตาเนาะ
ยุติ แน่นอนก็ไปถอนกำลังออกจากลูกเขาหน่อยไม่ได้พูดรู้เรื่อง
จ้า
เข้าใจเปล่า
หนูไม่อยู่วัดแล้วมันคงรู้เรื่องแล้วล่ะค่ะ
อ๋อเหรอ
ค่ะ
บางทีมัน
ไม่มีใครปั่นหัวมันนะ
อ๋อเหรอ มาอยู่ทางนี้อันนั้นเดี๋ยวหัวเบาหน่อยนึง
ค่ะ ค่ะ
ใช้ได้ไปเลย
แต่ถ้าที่หนูไปเกิดแล้วมันยิ่งพูดรู้เรื่องใหญ่เลยนะหลวงตานะ
เหรอ อ๋อเหรออ๋อนี่พยายามไปปิดสวิตช์รู้เรื่องให้มัน
ค่ะ มันเป็นเพราะหนูเนี่ยแหละค่ะ
ทำให้มันไม่รู้เรื่อง
ค่ะ
ฟังแล้วฮะ
ก็รำคาญไอ้แม่มันน่ะ
เหรอ
เลี้ยงลูกไม่เท่ากันนะหลวงตา
เข้าใจเหรอ เหรอเธอไม่ค่อยยุติธรรมใช่ไหม
ใช่ไม่ยุติธรรม
ยุติธรรม
แล้วลูกไม่เท่ากัน
เหรอ
แม่ลำเอียง
แม่ลำเอียง เอาไว้รักพี่มาก
กล้าเถียงไหมล่ะไม่เถียงทั้งอย่างเลย
มันไม่เถียงหรอกพูดถูกไม่ไปเถียงทำไม
ใช่
ถูก
มันเธอไม่กล้าเถียงก็พูดถูก
มันก็คงคิดว่าไม่เป็นไรหรอกพี่เดี๋ยวก็ได้น้องเดี๋ยวก็ถึง
หลวงตา ไม่ได้ไม่ได้ ความยุติธรรมต้องเกิดขึ้นในบ้านหลวงตา ไม่อย่างนั้นบ้านมันจะอยู่สุขได้ยังไงอะคะเป็นผีก็ต้องรักผีด้วยมีลูกผีก็ต้องให้ความสำคัญลูกผีด้วยอะ
ได้ยินหรือเปล่า เราก็ต้องดูไอ้คนสมัยนี้มันดูแววลูกคนไหนมันจะเลี้ยงมันได้ว่ามันก็ไปทุ่มกับคนนั้นมันเห
ไม่ มันใช่ว่าไม่ใช่หลงลูกปากหวานนะคนไม่ปากหวานพูดไม่เป็นไม่ใส่ใจไม่ดูแลหลวงตา
มือน พ่อแม่มันก็เหมือนแทงหวยอ่ะเลขนี้มันออกดีแน่นอนมันก็ไปทุ่มไปเลย
มันไปหลงแต่คนพูดหวานพูดเพื่อนคนอ้อนแปลงคนพูดไม่เป็น
ไอ้พูดไม่เป็นดูแล้ว
สายลอย
ไอ้พูดไม่เป็นดูแล้วสงสัยงวดนี้ไม่ออกมันไม่แทง ซวยเลย
ลอยเลย
ไอ้เด็กคนนั้นซวยเลย
ใช่
เนี่ยเขาหลงเสียงไง
ค่ะ
ไอ้พวกลูกพูดจ้าแม่จ๋าแม่เอ๋ยอย่างงู้นอย่างนี้ มันปากหวานใช่ไหม
ค่ะ
ไอ้พวกไม่พูดเนี่ยจริงใจ
ใช่ค่ะ
ตามนี้ <laughs> เรียบร้อยบอกเคล็ดลับไปแล้ว
จ้าหลวงตา
ขอให้ได้ไปเกิดบ๊ายบาย
จ้าหลวงตาลาหลวงตาก่อนนะคะ
โชคดี
ลาหลวงตาค่ะ
สาธุ เด็กน้อยเอ๋ย